หาจิรังวัตยังกายโย ฟังสากรอย่าฝ่าวโยโอนี่แม่นพระคาถาเป็นขององค์พระสัมมา เทศนาสอนไว้ อาตมาสิได้ไขหัวข้อคติธรรม ประจำโลกผู้มีโศกสิได้พอได้ฟังขอบอนแสดง ผู้ ที่มือสิได้แจ้งแสงสว่างสิปรากฏนี่แม่นสุนทร โพธพุทธองค์โดยแท้ อาตมา นันทนากรนมาแลบรรณาการเล่าภาคฝากยุญาติผู้มักแลพ่อได้แก่สวงเงา ผู้ฟังธรรมพุทธเจ้าหลายหลายเหล่านานาจิตได้จิตได้ของข้ากะใจคนทาง อาหารจางเค็มสมเผ็ดหวานที่ท่านแต่งงอมหรือแกงปนปิงงูต้มบะจี้เจือนอาหารกินภาคพื้นดาดาดืนได้กินกันมักไปไผไปมันหากตั้งกันไปคูนเสียน ล้างคนกินเพชรใดพองกินเค็มกะโพดต่างวางว่าจางจืดสมขมเปรี้ยวหากตั้งกัน การฟังเทศมือนี้นั้นก็คือดังโดยเหมือนบางคนเฮือนเสียงยาวได้กล่าวเตือนติสาม ว่าคือลำคือลองผิดทำนองพุทโธวาทประมาทพระผู้เทศจ้อยสิพลอยได้บาปได้เวร นักธรรมะจะต้องเว้นนั่นเว้นบาปอาคติการตำหนิสิเป็นกรรมกิเลสในใจแป้ว บ่แม่นแนวเสียทำให้จิตใจแจ้งกระจ่างให้ทำตามโนแต่เขาบุหันเท่าว่าเก่าหลัง คือว่าตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนตอนโกกมวนพระสงฆ์สาวกประกาศธรรมเพื่อเผยแผ่ จุดประสงค์เพื่อหวังแก้ทิฏฐิคนในถือกสองผู้ลังคนนั้นจะต้องในจาเว้าก้าวผาเดียง เว้าสันสันบ่ฮู้เรื่องบ่ยอมเงียงโสตาจังเก่าสารพันยากอมกะใจใส่จาม เกิดศรัทธาเสียงห้องเป็นธรรมนองกระแสว่าได้สามารถอ่านคอได้เห็นพ่อนั้นหอมของ พุทธองค์ก็ทรงได้ยกย่องว่าเทศของสมเหมาะแสดงธรรมได้ไพร้องก็มากงที่ทรงย่อง บ่ผิดของนกเทศแลเล่าเฮาได้ออกเอ่ยสิผิดแน่ตั้งแต่เตยจังเคยพอบ่คอยสวย โปรดสละกิเลสตัวนี้ด้วยอย่าทวงทักหักหานโปรดสงสารจิตคนปืนเขาให้เศร้าเหียง การเทศเสียงคือแจ้งขอคติธรรมตันกาวะเยาเยาเพื่อให้ซึ้งถึงใจท่านผู้มักเสียงคอยฟังไปสิหูเดืองขอเพียงงานวิจารณ์ตามกะสิเห็นความงามภาคคาถาธรรมสอน เป็นคำก่อนเล่าเมืองบรรณาการลานคา เทศนานวนาง ให้ใจว่าง อย่าบั่นไหวทนาสถานอยู่ ม นอน เอาละเศร้าพักไว้ประกาศอ่านแถลงการฟังวิจารณ์สุภาษิตที่ยกมาจาง อาตมา และวางไว้ตอนต้นเป็นคำก่อนเอื้อนโอ ว่าอาจิรังวัตยังกายโย แปล ว่ากายบ่อยู่ยังยืนมันแต่อย่างใด ปัทเวียงอธิเศษสติ แม้นจังใดจะต้องได้สินอนทับทุ่มดิน สุโธอเปตาวิญญาณู เวียนยันพินภายพันสิภาคพอยไหลลาง นิรัตังวะคาลิงขาลังหัวปะมังคอนไม่สิผู้พังไงไปอยู่โปดบะบ่เทียงมันสิหันเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแปลง นี่ละเป็นแก่นแท้ ธรรมศาสตร์สังขารอยู่มือ ภัยวิจารเนืองเนืองสิทุกขายหายเว้น เขียดบ่เห็นสิมองเศร้าบ่บรรเทา ทุกขเวทฟังเทศของอาตมามือนี้สติตั้งให้ต่อตามโปรดอย่าได้คันคามมันเรื่องแก่เจ็บตายสัตว์ทั้งหลายในโลกาต่างกะพากันพร้อม บ่มีไผ สิหนีพ้นกฎของกรรมธรรมศาสตร์งูสาราจะต้องพอพอดามว่าดังกัน เพราะฉะนั้นในเฮามันพิจารณา แน่เนือง ถึงกาย สังขารคู่สุวรรณแห่งเศร้า ว่าสารธรรมุมีสรังอนัตติตุ เฮามีความแก่เฒ่าสารการธรรมศาสตร์บ่สามารถดวงพ้นนั้นความเฒ่าแก่ชรา นับแต่มือสิอ่อนลานาสิลาเสียเสียผมเคยดีดำดอกสิงอกแซมแถมซ้อนข่าวพรพรมืดเกียงหูตากะฟังมืดหนังกะยืดย้อนหอยยันย่อยว่าเหี่ยวเศร้า แขวกะสิดูดแก้มกะสิเว้าขาแดกเข้ากะเอ็นโหดหลังกะโคดเหนียวกะโคดบ่อยากพันละนาเว้า ผู้เพิ่นเป็นคนเฒ่าหูจักดีแนวแนนความแก่บ่อยากพอแต่ขอไว้กะบ่ฟังกะบ่ฟัง พยาธิธรรมมีพยาธิงนาติโตพยาธิกะบ่ตังคือไข้ป่วยเจ็บเป็น ไผก็เห็นพันพบคู่สุวรรณบ่มีเวร โรคเจ็บเอ็นเจ็บท้องเจ็บขาและปวดเข่า โรคเบาหวานโรคเก่าเจ็บท้องปวดฟัน โลกนี้นี่นั่นนั่นมันนักเกิดมีมา เป็นของธรรมดามอนนี้ไปพ้น มีหรือจนสวยหรือเก ผู้ใดเด้อโลกสิจงโอ้ แม้นตั้งแต่พระสงฆ์สามเณรกะบ่เว้นสิเห็นพอนั้นพบพาน ผู้จังสีแล้วยายานบาดพ่อผ่านโลคามามึงมา พยาธิต่อสติเตรียมต่าง ก็พลังใจไว้มานุใส่สู่ต่อไปหาหมอให้เพิ่นสวยบ่ถึงข้าวหมดหมดมวยก็คงยังนั้นอยู่ยัง ในที่สุดจะต้องพังพาทาบักโลคาเมื่อปัญญายังไงสิพายพร้อมยอมแพ้ แม้นแต่หมอก็ยังแย่หมดเวียที่ถ้าหอดที่ยาดีดีคือจีลา งไฟเผาทีม แล้วจังหายละนาแม่นบ่อยู่ นอน บัดนี้เข้าเขตค่ายกำฝ่ายมรณัง งานิจังพยาธิเทศนามา แล้ว ยังแต่ตายเท่านี้แล้วบ่ทันแจ้งแจ้งที่สัพพบาลีได้อ่านให้สิพ่อได้ว่าไตตอง ว่ามรณะธัมมุมีมรณะงนาติโต สังขารโหกทุกอย่างต้องถึงแตกสลายลาบ สาหัสทั้งหลายต้องตายมาหมดมรณังสิ้น ทับถมดินเสมอเพียงเพียงกันมรณะบ่อาจอยู่คำฟ้าสิวังเมียนว่าเปลี่ยนขัน พองความตายว่านั้นเป็นของเที่ยงคงทนคนบ่ตายบ่มีเลยลังดาเฮยควันฟูง สิยุดสูงเพียงฟ้านาทากะแล้วแต่เท่าแก่เด็กหนุ่มน้อยสาวจอยได้บ่าวจี ทั่วสากลกับปนปีมาจุราชกะทำหาถึงเวลาบ่ทนฝืนสิคำคืนเว้นเมือง ถือเป็นธรรมดาแท้บ่มีแปรปิ่นไปดินบ่ลุดดกบ่ได้กะจำให้เจ้าโพเพน ผัวเสียในห่างเวียนพอยภาคเมียแพงแกงสิไลละสามปนป่าศิลาถวย ลวยศิลาจนให้หนีไก่ คนละโลกโบกศิลาจากเบียเมียเสือนเจ้าสั่งพวงบัวสิไก่จากน้ำวังสิห่างฝูงป่าสิ่งนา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  สารพัดสิภาคพอยคนเมือง นักเทศเสียงลาไม่หอยถอยตัวสิ้นจากที่เส้นมาพระอาจารย์วิจิตรพระอาจารย์สาลีจังสีกลับไปแล้วว่าหางนี้ นอกจากนี้นักเทศใหญ่หลายองค์เพิ่นกะปงชีวิตจากไปทางนานไปสวรรค์หมดแล้วไลลา ทิมปอยพระเกจิน้อยใหญ่น้อยก็ไปจอยบ่ห่วงยัง เก่งปานใดก็บ่ยังยังกะลวงลานี่หลวงปู่ศรีได้ลาผู้ดาวางดอยผาย้อย หลวงปู่สา ก็ไปจอยนี่ดงพงป่าหลวงพ่อคุณผู้เก่งกล้ากอกยาทิมบ่ไว้หัน หลวงปู่มันหลวงปู่ฟันสลาหางได้วางหลวงปู่พางได้ลาลุนเอิดวิไลไพดาว หลวงปู่ขาวก็เลยเว้นทำกองเพนคงเขตหลวงปู่เทศวัดมากเป่งสลาหางว่าหังคัน หลวงปู่แหวนแต่กี้นั้นไผกะสาบูชาคุณเพิ่นกะเสียวิสูญฝากแต่คุณควรยอง องค์ใดใดก็ตายต้องบัดถึงเขายังบ่อยู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเยี่ยมหลายโลนกะสร้างตามหลวงปู่ทวดผู้เหยียบน้ำทะเลเจิดจางหายเพิ่นกะไว้ สังขารตั้งแต่นาน ลาม หลวงพ่อโต ผู้ใจปั๊มมนุธรรมสูงส่งเพิ่นกับปงสีไฟเหนือแท้ตั้งแต่ นั้น หลวงพ่อโสดวัดปากนำผู้สร้างก่อธรรมกายเพิ่นกะไว้ชีวิตฝากแต่ธรรมมันสูงค่า หลวงปู่มาเทพเจ้าลุ่มน้ำสี ก็จากที่อาตมาผู้กำลังเทศอยู่นี่หรือโยมกำลังฟังอยู่นี่บ่มีบ่สิบ่ไป โยมพ่อแม่ที่อยู่ไกลหรือไกลห่างทั้งไกล อยู่เมือง จะต้องไป คือกันให้ต่อคิวรอไว้ มีหรือจนงนให้บ่มีไผสิห้ามยา ผู้อยู่คำฟ้าบ่มีบ่โลกท้อใหญ่ ตั้งแต่ไว้เนื้อสาการเวลา นั้นบอกยากจึงขอฝากทุกท่านวิจารณ์ให้ได้ไขควาน ผู้แล้วลางว่าล้วนตั้งแต่สิตายตกใจใจให้มันหกได้ก่อกรรมกะทำมัว ยาสิมัวเพิ่นเลอเพอเลอตัวหมุนอยู่เดียวหรือสัวไผ่เก้าผลนั้นหนักต่างกัน เพราะฉะนั้นในละสัวทำดีแน่เนื้อ บารมีให้สะสมสิหุงในกะใจลำกุศลกรรมได้ทำสร้างเสียนทางเก้าไตทำเตดีก็ให้เสียนมงปองสวรรค์ชีวิตคนว่านั้นบ่มันเที่ยงเที่ยราคา นิจจา สังขารบ่อยู่ยืนยาวยาง ลังพระคาถาตนนาตมาในเอื้อนโอ ว่าจิรังวัตยังกายโย ว่ากายหังนี้บ่คงมันนั้นอยู่ยืน ปัทวิงอติเสสาติสินอนทับแผ่นพื้นจมแก่ไปตามกาล สุโธอเปตาวิญญาณู ให้วิญญาณไผไผกะปล่อยวางเศร้าวาย นิรัตทังวะคาลิงขาลังโอปะมังคนไม่สิผู้พังให้ประโยชน์เพิ่นเทศโพดจังสีกะขอให้ใครควร เมื่อนี่ทุกท่านหวนผู้มาห่วมทำบุญสิเกิดคุณมหาศาลถ้าท่านทำตามนี้โปรดทำเดียวไว้สิเป็นบุญหนุนส่งอานิสงส์ส่วนนี้บ่มีเศร้าว่าเป่าสูญ ท่านเสียหายจากบุญสิอบอุ่นกะใจจิตอานิสงส์บุญดีนั้นมากมีสิริดำโปรดจงนำใจน้อมในธรรม ที่เอื้อนแอวอาจิรังวัตยังกายโย คือหลังอาตมา เทศนาว่าแล้ว ให้ตรงทวน สู่ขบวนเด้อศรัทธา อยู่ เด้อ